พี่น้องเบิ่ง เอื้อยข้อย ผู้หญิงแกร่งค่ะ ตัดหญ้าเองนะคะ ไม่ต้องง้อผู้ชายค่ะทุกคน เก่งขนาดเอื้อยข้อย ตัดหญ้าเดิ่นบ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นตัดสิแล้วเบิดแล้วเด้อค่ะ เหลือดอนเดียว ดอนหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้อง นี่แถวนี้เพิ่นตัดแล้วเบิดละ นี่ค่ะ ข้างบ้านค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มาอยู่ในบ้าน พากันตั้งแต่อยู่พุ้น อยู่ทางนาพุ้นค่ะพี่น้อง ในบ้านนี่บ่มีผู้ใดอยู่เลย ปล่อยให้บ้านว่างกันเบิดสามหลังค่ะ นี่บ้านพี่สาวอีกหลังหนึ่ง นี่พี่สาวคนใหญ่ค่ะ นี่บ้านข้อยค่ะพี่น้อง บ้านข้อยบ่มีคนอยู่คือกันค่ะ เพราะว่าข้อยไปอยู่พุ้น อยู่นาพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วบ่มีผู้ใดอยู่ในบ้านค่ะ พี่สาวข้อยก็พาไปอยู่นาพุ้น บ้านก็ปะไว้ค่ะ ฮกทีบอยู่ พี่สาวคนที่สองก็บ่มีคนอยู่ค่ะพี่น้อง หญ้าก็เลยฮกทีบอยู่ เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าค่ะพี่น้อง นี่หลังบ้าน หลังบ้านข้อยค่ะ แถวหน้าบ้านเอื้อยเพิ่นตัดแล้วเบิดแล้วค่ะพี่น้องนี่ บ่ค่อยได้เข้ามาในบ้านจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง นานๆ จั่งพากันเข้ามาเบิ่ง แล้วฮกทีบอยู่ เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าจ้ะ หญ้าคาเด้ค่ะพี่น้อง มันก็ตัดยากแน่เด้อค่ะพี่น้องนี่ แบบฮกเลย นี่หลังบ้านข้อย ไม่มีคนอยู่ค่ะทุกคน นี่ บักนาวก็ดกดกพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้อยสะออนบักนาวจ้ะ แบบดกเลยพี่น้อง เบิ่ง ดกมาก เป็นมะนาวลูกเล็กนะ มะนาวหอมค่ะทุกคน เป็นบักนาวหอมแบบหอมเลยเด้อค่ะพี่น้อง คล้ายๆ มะนาวจิ๋วอะ น้ำเยอะจ้ะ นี่ดูทุกคนดูสิคะ ดกมาก หลังบ้าน หลังบ้านเฮาค่ะพี่น้อง พากันออกไปอยู่นากันเบิด ก็เลยบ่มีผู้ใดอยู่ในบ้าน ก็ปล่อยฮกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย โคตรดกพี่น้อง เป็นก้อนอยู่บักนาวแหม ใครสนใจมะนาวค่ะ สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเอาไปส่งถึงบ้านเลยจ้า นี่ดูสิคะเพื่อนๆ ดกมาก บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง ได้อยู่มั้งหาบหนึ่งนี่ คิดว่าประมาณหาบหนึ่งอาจสิได้อยู่ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ